ครับ สวัสดีครับ เอ้ย เฮ็ดหยังเนี่ย เขาให้มาเฮ็ดงานขึ้นนั่งเสะ
สิรับเหรอ
เล่นอยู่นั่นน่ะ มันจังได้คือโป้บ่แล้วสักทีนี่
ดูข้างในเหรอครับ
ฮะ แล้วแล้วบ่
ข้างนอกแล้วแล้วเหลือแต่ข้างใน
เหลือแต่ทางใน ข้างนอกเสร็จแล้ว ข้างในบ่ต้องโป้ดอกเอาอันนั้นไปเอาโลด <laughs> พูดเล่นเฉยๆนะครับผม เขาก็ต้องโป้แล้วก็พ่นสีด้วยแหละครับ ข้างในพี่เขา ปะ ข้างนอกนี่เสร็จแล้วใช่ไหมเหลือแต่ขัดใช่ไหม
ครับแล้วแต่ขอบกระจกก่อน
ไอ เขาไปจกอย่างนั่นนะ
นี่ตรงก้อนนะครับ โอ้ตรงก้อน
อ๋อตรงเนี้ย
ครับผม ยังไงครับ
มันเป็นอย่าง
รีดบางๆโอ้รีดบางๆติดห้อยบุบห้อยเคาะ
ฮะ อืม
ติดมือ
อืม
แล้วก็จะขัดน้ำพรุ่งนี้
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่อยไปทีละนิดทีละนิดตามขั้นตอนของเขา ไปเขาเรียกว่าไปตามสเต็ป
แห้งหน้าฝนก็สิยากอยู่แล้ว
นี่
หน้าฝนก็สิ ถ้าคัดน้ำได้อยู่โป้กัน อันนี้ว่าโป้ขอบประตูก็เลยโป้
นี่ อืม
เป็นที่ก็ยาก
งานนี้ถ้าทำ10 วัน20 วันเสร็จอะ เหมือนกับเนรมิตแล้ว มันไม่ใช่คนทำงานแล้ว <laughs> ใช่ไหม เออ
อย่างเฮ็ดยามคืนนำแหล้ว
<laughs> ทำ10 วัน20 วันเสร็จนี่เนรมิตเนรมิตเขาเรียกว่าเนรมิต
เออเฮ็ดยามคืนนำแหล้วเฮ็ด
อืม เออ
โอ้ยามคืนนำ
มันต้องทำโอด้วยใช่ไหม
อย่างเช่นโป้ไว้มื้อเนี่ย นี่จ้ะ
นั่นแหละ
ตกแรงมากไล่ขัดน้ำเลย
อันนี้ก็กี่โมงแล้วนี่3 โมง4 โมงแล้วมั้ง
ไล่ขัดน้ำฮอดประมาณ 2-3 ทุ่มขัดไปเลย
อืม อันนั้นคืองานเร่ง งานด่วนงานเร่ง
แม่น กรุงเทพพี่สาวพาเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ สาวพาเฮ็ดเมา
อืม
มันก็แต่ขัดน้ำทั้งขัดทั้งกินเหล้าไปนำทั้งเมาโอ้
เนี่ยมันไม่แห้งเร็วด้วยเจออากาศอย่างนี้เนาะ
ครับนี่
แล้วมันก็กลายเป็นช้าไปเลยทีนี้
ครับ
ถ้าอากาศร้อนๆนี่
อืม แห้งไว แต่ว่าถึงมันก็ ปูไปตามนั่นนะครับ ปูสันปู ตั้งสันตั้งหยังขึ้นมาให้มันได้เก่าจั่งซี้นะ
อืม
เอ้า สิเป๋อเป๋อไปเลยมันก็บ่แม่น
อืม
ค่อยๆไล่โป้โป้ตามสันตามขึ้นนั่นมาให้มันเรียบจั่งซี้นะ
อืม
เดี๋ยวขัดน้ำเลย
พอไหม
พอครับแต่กันส้นบ่รู้ ส้นหน่อยพอครับ
ก็ให้ซื้อใหญ่มาเลย เขาว่าแค่นี้แหละ ไม่พอเดี๋ยวซื้ออีก <laughs>
เราประหยัด มันส่งแล้วเราประหยัด
ประหยัดอย่างไร
เราออมเรา อย่างนั้น
ให้มันเหลือก็ให้มันเหลือก็คันหลังอีกเด้
เหลือ จากเราแล้วเราประหยัด
ก็จะไปซื้อจะไปเอาหัวนั่นอีกเด้
เอา ของไผของมันเราสิว่าจั่งนั้น
เออ <laughs> ใช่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 
ของเจ้าเจ้าก็ออก
เออเออ
ของข่อยก็ข่อยก็สิเซฟประหยัดที่สุด
<laughs>
มันบ่เหลือมันพอเป๊ะๆเป๊ะๆคำนวณ
เออ
จั่งซี้นะ เราช่วงนั้นก็ แต่จั่งซี้ก็ดีคือกัน มันเฮ็ดให้ บ่สิ้นเปลืองนะเนาะ
ฮะ
เฮ็ดให้บ่สิ้นเปลืองดี
แต่ผมไม่สิ้นเปลืองหรอกแต่ผมซื้อมากระป๋องใหญ่ห้ามเหลือช่าง
แต่ถ้าบ่มีก็รอสีโป้เลย
แต่ถ้าซื้อมาเยอะอ่ะ ช่างก็จะโปเยอะ
<laughs> บ่นะ เราก็โป้ไปตามเนื้องานเลย
<laughs>
โป้ไปตามเนื้องาน
โอ้ยเนื้องานขนาดนี้สีกระป๋องใหญ่อ่ะสัตว์จะหมดเลยแหละ <laughs> เดี๋ยวหาว่าเราใช้ของไม่หมด <laughs> ใช่ไหม <laughs> เออแกคิดถูกแล้ว <laughs> คิดถูกแล้ว เออโอ้
โอ้ผมขี้คร้านขัดคือกัน
นั่นแหละ
โป้นายขี้คร้านขัดดิ
โป้หนาไอ้ขัดเยอะอีก
ครับ
เครื่องเนี่ยแล้วเนาะไอ้เครื่องไงแง่วแง่วนั่นแหละ เครื่องว่าได้ป่ะ
ไม่ได้จริงๆมันบ่ค่อยถนัด
อ๋อไม่ได้ใช้มืออย่างเดียวเลย
ครับ มันใช้แต่มือเลย
อืม มันต้องค่อยๆไป
เครื่องมันก็บ่ถนัดมันน่ะไงนำ
อืม
ทอดเดียวไปเลยนะ
นั่นแหละ
หลายทอดมัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูนาสักหน่อยละ
เป็นน้ำเขาหน้า
ฮะ
งอกยังครับ
ฮะ
งอกยัง
งอกแล้ว
งอกเขา เข้าเดียวก็งอกครับ
มันงอกจนมัน เรียกหาน้ำแล้ว <laughs>
เวลาจะไปเป็นน้ำเขาไว้เลย
เป็นจังไดไปพรุ่งนี้ นั่นแหละ คันไปมือนี่คือจะเป็นเขาได้อยู่ ไปพรุ่งนี้เนาะ ไปดูว่ามีน้ำไหม
ทันอยู่
นาดอนคอยน้ำฝนอย่างเดียว ถ้าฝนดีก็ได้ข้าวดีถ้าฝนไม่ดีก็ นั่น
นาดอนแล้วปลูกมัน
ฮะ
ปลูกมันเลย
ปลูกมันก็ปลูกไม่ได้ปลูกมันเอาทันก็ทันเอาไม่ทันก็เน่าหมด นั่นแหละ
นานี่มัน ทำยากนะ ได้อย่างเดียว
ทำนาได้อย่างเดียว เคยให้เขาปลูกแล้ว พอเขาปลูกปุ๊บ
ผมเคยลองแล้วปลูกมันน้ำหน้า
นั่นแหละ
บ่ได้กำไรดอก
มันเน่าหมด
แม่น ต้นมันสิใหญ่แน่กะโอ้ สิได้ถึงเวลาเกี่ยวข้าวละเอ้ยดำนาละ
นั่นแหละ
ต้องเอาออก
ฝนละฝนเริ่มมาติดแล้วครับผม เขาเรียกว่าฝนเริ่มติดแล้ว ถ้าฝนเริ่มติด มันก็จะตกถ้าไม่ตกเช้าก็ตกเย็น มันก็มานี่ก็มาถือว่ามาหนักอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่าจะนานไหม ช่างสิงห์ก็จะเก็บตรงนี้ให้เสร็จใช่ไหม
ครับ
เก็บตรงนี้ให้เสร็จพรุ่งนี้ก็ขัดบอก
ไม่ดีครับ
นั่นแหละ แต่ฝั่งนู้นอะไรเสร็จแล้วขอบกระจกอะไรเสร็จแล้ว
ใช่แล้วครับ อันนี้ข้างล่างไม่สี่
เหลือแค่นี้
ครับ
ไอเราว่าจะหยุดก็มันก็หยุดไม่ได้เนาะ เขาเรียกว่าติดมือ
มัน เหลือแต่นั่งของ
นั่นแหละ
ของนี่แล้วก็
อันนี้เราเขาเรียกว่างานเ
แต่ว่า อะไรปูมันเสร็จแล้วที
ขาเรียกว่างานติดมือ เหลือนิดหนึ่งจะหยุดก็ไม่ได้ กระเทินที่จะหยุด ก็ต้องทำให้มันเสร็จ โอ้ฝนตกฟ้าร้องครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม